หน่อยครับ
สวัสดีครับชัยแปดสสต้อยปะเรียว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสิบสี่ครับ
มาสอบเกินไป
โกเกินจุดหกครับ
จุดหกนะแล้วเราคุมมากี่โลแล้วในก่อนหน้านี้
ครับผม ผมมาห้าโลหกโล
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ ซ้อมที่สสต้อยปะเรียวค่ายบีซีเคยิม
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มีพี่ชัยสสต้อย แล้วก็พี่ชาบิชิตสสสต้อย แล้วก็พี่น้องรวมค่ายครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันนะก่อนหน้านี้
เดือนหนึ่งครับ
ก็คือหลังจากที่ชนะเข้ามา
ชกแล้ว ก็กลับไปซ้อมเลยครับ
ครับผมแล้วเจอกันมาครั้งเดียว
ครับผม เจอกันมาครั้งเดียวชนะเขา
ไฟท์ที่แล้วนี่ชนะเขายังไง
ชนะแบบเข้าหมดแรงครับเดินอาจเดินบุกครับ
เออ อืม แล้วต้นๆเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ต้นต้นมีเตะซ้ายครับ เตะซ้ายแล้วก็แบบสไตล์เข่าอะครับครับผม
อืม อ่าก็มีครบเครื่องกันนะ
ครับผม
แล้วเราไปแก้ด้วยอะไรวันนั้น
วันนั้นแกด้วยความดุดันครับเดินบุเดินครับเดินชนครับ
อืม ครับผมคิดว่าพรุ่งนี้
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมไหม
ก็มีช็อตเด่นให้ให้ดูครับ
อ่า เดี๋ยวรอดูเลยนะ
ครับผมครับ
แล้วเราเจอเขาครั้งที่แล้วเนี่ย ดูแล้วเราจะเร่งยกไหนดีทีนี้ พอเจอกันแล้วเนี่ย
น่าจะยกยกสองยกสามครับ ยกสี่ครับ
อ่าก็คือรู้แล้วว่าปลายเขาไม่ดีเรา
ครับ
เดินอัดเลย
ครับผม
ความมั่นใจตอนนี้เป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ปล่อยปล่อยกิโลละ
ปล่อยปล่อยห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ครับเป็นเพเราเป็นมวย
มวยครบเครื่องครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ชกมวยทั้งหมดเนี่ยประมาณ
สิบแปดครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝาก FC ทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
เริ่มต้นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรทองที่สมุยครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกผ่านไหม
ผ่าน
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สามสี่โลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่สจครับ
อยู่สจนะบ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างที่รุ่นตอนนี้
มีพี่ๆพวกพี่นี่พอพิทักษ์ครับ
ครับผมแล้วก็มีเพชรสีคิ้ว
แล้วก็ ใช่ครับ
เราซ้อมอยู่ด้วยกัน แล้วเป็นไงบ้างการเตรียมตัวรวมๆแล้วกี่วัน
สามอาทิตย์ได้ครับ
นะครับผมแล้วน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ยร้อยสิบสี่เนี่ย
สามโลสี่โล
ถือว่ายังสบายอยู่เนาะนะครับผมแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ชายแปดครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
เคยเจอครับ
เคยเจอที่ไหน
เจอที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนมาครับ
เราไปแพ้เขายังไงอ่ะ
แพ้ลูกแข็งแรงครับ
เออ แพ้ลูกแข็งแรงนะ
ใช่ครับ
พอเข้าในแล้วมันยังไงเขาไล่แขนแล้วมันเราแก้ไม่ได้หรือยังไง
น่าใช่ครับ
เออ แล้ววางเกมวางแผนไงดีพวกนี้
เดินครับ
อืม
ดูกันบนเวทีครับ
ครับผม แล้วเราเจอกับเขาล่าสุดนี่ตอนไหน
วันที่เมื่ออ๋อวันที่ยี่สิบวันเดือน วันที่แปดครับเดือนที่แล้ว
ประมาณเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเลย ก็เจอกันล่าสุดเลย
ใช่ครับ
เออ ก็ดูแล้วเขามีแค่ลูกแข็งแรงเนาะ คิดว่าฝีมือต้นๆนี่เป็นไง
สู้ได้ครับ
เออ ก็พอสู้ได้นะ เราไปเสริมอะไรมาไฟต์นี้
ความแข็งแกร่งครับ
เออ คิดว่าดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
อ่ะแล้วเราก่อนที่จะมาแพ้เขานี่เจอใครไว้
เจอกับฟ้าแลบครับ
อืม วันนั้นไปปิดเกมไวเออ
ฉลาม ใช่ครับ
เลยยังไม่เห็นอะไรเนาะเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ปล่อยปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบห้า ห้าสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
อ่า ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
หกสิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวชลบุรีช่วยเชียร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ